ทีนี้เรามาต่อกัน อี พี ที่สองนะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะนักเรียน ทีนี้ถ้านักเรียนย้อนกลับไปตอนที่ครูพูดเรื่องบทนิยามเนาะเขาที่เขาแบ่งออกเป็นสอง part สอง สอง สองส่วนนะคะครูบอกนักเรียนแล้วว่าอ่าเขามันจะมีสองแบบสองแบบสองโจทย์สองลักษณะเอออ่าประมาณว่าไม่ใช่ประมาณสิมันจะมีมันจะเป็นโจทย์สองลักษณะก็คือหนึ่งแหละเขาเขาบอกมาเลยว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ย อ๋อไม่ใช่สิเราต้องพูดไปถึง สามจุดหนึ่ง ก่อนนะตอนตอนที่เราเป็น สามจุดหนึ่ง อ่ะเขาให้ให้เราพิสูจน์ว่าเส้นตรงคู่เนี้ยที่มีที่มีเส้นตัดอ่ะมันขนานกันหรือไม่โดยเอาทฤษฎีบทอ่ะมาพิสูจน์ถูกต้องไหมคะโดยที่เราก็ รวมรวมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไหมถ้าใช่ก็แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกันถ้าไม่ใช่นักเรียนก็บอกก็บอกว่าเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกันนะคะเส้นตรงสองเส้นนี้ไม่ขนานกันทีนี้พอมาอยู่ในใน part อ่าข้อสองใหญ่อะข้อสองใหญ่ก็คือเขาบอกนักเรียนมาแล้วว่าเขาบอกนักเรียนมาแล้วนะคะว่าเส้นตรงคู่เนี้ย สองสองเส้นเนี้ยมันขนานกันและมันมีเส้นตัดทีนี้เขาให้นักเรียนหามุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดหรือเขาให้นักเรียนหาค่า x นั่นเองค่ะทีนี้เราก็แค่มาแก้สมการเรารู้แล้วว่ามันขนานกันก็คือยังไงก็คือมุมมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแน่นอนทีนี้เรามาตั้ง เรามาตั้งสมการเพื่อหาค่า x แค่นั้นเองนะคะเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยข้อหนึ่งนะคะ อืมข้อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะ ข้อหนึ่งครูจะเขียนเหินไปทำไมเนี่ย เนี่ยค่ะนักเรียนนี่คือเส้นตรงคู่หนึ่งและมีเส้นตัดใช่ไหมไอ้คู่เนี้ยมันคือมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดแน่นอนนักเรียนก็เขียนเลยนักเรียนก็ อะไรคะมุมที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งบวกด้วย x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาถูกต้องไหมคะทีนี้ในการแก้สมการหลักการแก้สมการง่ายๆเลยถ้านักเรียน อ่าย้อนกลับไปตอนตอนตอนปหกไหมที่หลักการแก้สมการคือเราต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรนั่นเองนักเรียน ทีนี้มันจะทำได้สองแบบนะคะก็ไม่ไม่ใช่สองแบบหรอกพอเราเรียนมัธยมอ่ะเราก็เราจะใช้หลักการแบบว่าเออย้ายจากย้ายมาฝั่งนี้เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกหรือเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบหรือเปลี่ยนจากเครื่องหมายคูณเป็นหารหารเป็นคูณอย่างนั้นแต่หลักการที่มาคือเราต้องการกำจัดตัวเลขตัวนี้ใช่ไหมเราก็อ่ะมันก็อยู่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวข้อหนึ่งครูจะเขียนแบบนี้ให้นักเรียนดูก่อนนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง บวก x นะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะ เราต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปรนักเรียน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นบวก เราก็ต้องเอามา เราก็ต้องเอาลบมาใส่ ลบหนึ่งร้อยหนึ่ง ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเราลบฝั่งนี้มัน balance นักเรียนมันเท่ากับมัน balance ถ้าเราลบซ้ายเราต้องไปลบขวาด้วย นี่คือที่มาของการย้ายข้างนั่นเองนะคะ นักเรียนก็จะได้ทีนี้นักเรียนก็จะได้ว่า x เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ ฝั่งนี้นักเรียนดู บวกร้อยสิบลบร้อยสิบ บวกร้อยหนึ่งลบร้อยหนึ่งหมด ถูกไหมคะ มันก็เหลือ x แค่ตัวเดียว ทีนี้ร้อยแปดสิบลบด้วย ลบด้วยหนึ่งร้อยหนึ่ง คำตอบก็จะได้เท่าไหร่คะ เท่ากับเจ็ดสิบเก้า องศานั่นเอง ตอบแล้วนะคะ นี่คือการแก้สมการแบบแบบเต็มๆจริงๆอะค่ะ แต่แต่ทีเนี้ยถ้าเราถ้าเราใช้วิธีลัดลัดยังไงอะนักเรียนวิธีไม่ใช่วิธีลัดหรอก มันก็คือวิธีแบบว่าหลักการย้ายข้าง เนี่ยมันก็จะได้เป็น x เท่ากับหนึ่งร้อยแปด ฝั่งนี้มันเป็นมันฝั่งนี้มันเป็นบวกเราก็ย้ายมาเป็นลบลบหนึ่งร้อยหนึ่ง แค่นั้นเองนะคะ ก็คือบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก คูณเป็นหาร หารเป็นคูณนะคะ หลักการก็คือเราต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวกับตัวแปร เราต้องการให้ฝั่งซ้ายมือของเราอะค่ะ ให้เหลือค่าตัวแปรเพียงตัวเดียว เพื่อที่จะหาค่ามันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวตัวแปรนะ ประมาณนี้หลักการนะคะ ข้อสอง ทีนี้ข้อสองคืออะไร ข้อสองก็คือมุมที่หนึ่ง เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ย เส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกัน เพราะฉะนั้นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดต้องมีขนาด เอ้ยไม่ต้องไม่ใช่ต้องมีขนาดต้องรวมกันได้ เออ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ครูจะพูดย้ำอีกแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะได้เป็นมุมแรกก็คือ x บวกสิบห้า x บวกสิบห้า คุณครูยังยังไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยใส่องศาก็ได้นะนักเรียน บวกด้วยเจ็ดสิบเจ็ดใช่ไหม เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อืม ทีนี้นักเรียนก็เราก็กำจัดวงเล็บได้เลย เพราะว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเป็นเครื่องหมายบวกเนาะ เราก็ไม่ต้องระวังอะไร อ่า ก็จะได้อะไร ทีนี้นักเรียนก็ใช้หลักการย้ายข้างเลย เราก็ย้ายข้างได้ เราก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ย้ายข้างยังไงล่ะ เราต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวตัวแปรไง เราก็ย้ายสิบห้า ย้าย อ่า อะไรอะ หรือนักเรียนจะจับมันมาบวกกันก่อนแล้วค่อยย้ายก็ได้ หรือจะย้ายมาลบ หรือจะย้ายมาลบเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็นลบสิบห้า ลบเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ x ก็จะเท่ากับแปดสิบแปดนั่นเอง แปดสิบแปด องศานะคะ ตอบแล้วนะคะ ข้อสอง ทีนี้ข้อสามนะคะ ข้อสามต่อเลย ข้อสาม อ่า เส้นตรงสองเส้นขนานกัน เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน และมีเส้นตัด อ่า เราเห็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกัน ของเส้นตัดแล้ว รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นเราจะได้อะไร ข้อสาม ข้อสามเราก็จะได้ x บวก สอง x เท่ากับมุมแรกก็คือ x มุมที่สองก็คือ สอง x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ คุณครูยังไม่ใส่องศานะคะ ทีนี้มี หนึ่ง x บวก บวกอีก สอง x ก็จะมี เราจะมีทั้งหมด สาม x เนาะ สาม x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ทีนี้เราต้องการกำจัดตัวเลขที่อยู่ฝั่งเดียวตัวแปร สาม มันทำอะไรอยู่กับ x สาม มันคูณ เราก็ต้องย้ายมันมาเป็นหารถูกไหมคะ อ่ะ ก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หารด้วย สาม เพราะฉะนั้น x เท่ากับ อ่ะ ตัดทอนก่อน สาม หนึ่ง สาม สามอะไร สาม หก สิบแปด สาม ศูนย์ เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ หกสิบ นั่นเอง x เท่ากับ หกสิบ องศาค่ะ ตอบแล้ว เห็นไหม ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ไม่ยากเลยนะคะ มันก็เอาหลักการสมการมาช่วยนั่นเองค่ะ นักเรียนเนี่ย นักเรียนลองไปทำดูนะ แล้วก็ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ inbox ถามครูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ครูก็จะจบไปแค่สามข้อนะคะ สวัสดีค่ะ